สวัสดีค่ะ Gone สาวเกาะชาแนลนะจ๊ะ วันนี้พามาเบิ่งมะระ มะระค่ะ มะระของเฮา มะระของเฮาออกแล้วเด้ ออกแล้ว ออกแล้ว <laughs> ก่อนจะไปเบิ่งมะระ ตะไคร้กอนี้ปลูกบ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ปลูกแล้วเหลียง มันก็สิเป็นบางกอ แล้วกอนี้ก็โอเค นี่จ้ะ เฮาปลูกได้ 2 เดือนแล้ว 2 เดือนก็ใหญ่ส่ำนั้นล่ะจ้ะ <laughs> ตะไคร้ออกแล้วค่ะ ออกแล้ว ขั่วใส่ไข่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย กำลังสิพอตัด พอตัดแล้วเด้นี่ ขั่วใส่ไข่ มายามมื้อเช้านะ สิถืกกลิ่นดอกมะระเนาะจ้ะ ถืกกลิ่นดอกมะระหอมๆ หน่อยนี่ มะระหอมๆ เนาะจ้ะ มาสูดกลิ่นดอกมะระหอมแฮงค่ะ ยามมื้อเช้า ดอกเขากำลังมา <laughs> บักถั่วของเฮาเป็นเพลี้ยใกล้สิเบิดแล้วล่ะจ้ะ เฮาจ่งไว้ถ้ากินเนาะจ้ะ ตอนนี้เฮามะระ มะระเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนว่าก่อนคือบ่ปลูกมะระ มะระอยู่ในเมืองแพงว่าซั่นว่า หน่วยละ 10 ว่าซั่นว่า ส่งรูปมาให้ก่อนว่าหน่วยละ 10 ก่อนปลูกมะระว่าซั่นว่า <laughs> พุ้นน่ะ เห็นบ่ ถั่วของเฮาเป็นเพลี้ยแล้ว เป็นเพลี้ยแดงแล้ว ตอนนี้เรามะระเนาะจ้ะ ขั่วใส่ไข่ขมๆ แล้วจ้ะ ขมเป็นยา หวานเป็นลม แบบนี้เขาเอาพันธุ์นี่จ้ะ เขาบ่ให้เฮาตัดนี่ เขาเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ เขาบ่ให้เฮาตัด เอาเคียบรรทายมาเฮ็ดสัญลักษณ์เลย ย้านก่อนตัดเนาะ <laughs> คันบ่เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ก่อนกะสิมาตัดนะ อุ้ย หมากพู้นน่ะ มันจะหมากเขาเนาะจ้ะเนาะ มันจะหมากเขา <laughs> กำลังเป็นเคียขึ้นแล้วจ้ะ กำลังเป็นเคียขึ้นแล้ว แต่ว่าบ่ได้โดนเด้จ้ะ เดี๋ยวคราวเดียวเขาก็สิเป็นแมง เป็นแมง สิเห็นแมงอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยว ตะไคร้กอนี้ใหญ่อยู่ แต่ว่าปลูกโดนแล้วเด้นี่ หลายปีแล้วอันนี้ เพราะบ่อันได้ตัดจักเทื่อ แต่ว่าสิโละซุมนี้ออก หอมจ้ะ หอม ย่างมา หอมอันนี้ดอกมะระหอม ย่างมานี่หอมแล้วจ้ะ สิได้กลิ่นหอมมะระ เครือนี่เพิ่งเป็นเงา เงาแรก เงาแรกว่าซั่นว่า ลูกแรก เว้าผิดเว้าหลงก็ขอโทษขออภัยจ้ะ นี่จ้ะ เอาพันธุ์ เอาพันธุ์ เอาพันธุ์ว่าซั่นว่า <laughs> เขาบ่ให้ตัด เอาพันธุ์ก่อนว่าซั่นว่า พันธุ์ก่อน เอาแต่โดนหลายมันก็เลยบ่ขึ้นเนาะจ้ะ มันก็เลยบ่โป่งบ่งอกซี้นะ แต่อันนี้เฮาเอาพันธุ์ เฮาไปซื้ออยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตมา หน่วยแก่ๆ น่ะจ้ะ เฮาก็เลยเอาพันธุ์ เอาพันธุ์แล้วมาปลูก นี่จ้ะ 2 เดือนมั้งนี่ก็สิออก แต่ว่าอยู่ก็สิหน่วยยาวกว่านี้จักหน่อยจั่งซี้นะ ยับยับยับมาอีกจักหน่อย หน่วยอยู่ร้านค้า มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งอีก <laughs> กระถางล้อรถดิจ้ะ ปลูกใส่กระถางล้อรถ กระถางล้อรถ กระถางล้อรถ <laughs> เขาบ่ให้ก่อนตัด เขาบอกว่าเอาพันธุ์ เบิ่งแหน่ แต่ว่าก้นสิเปื่อยแล้วเด้ ก้นจะเปื่อยแล้ว มื้อวานนี้อุตส่าห์ย่างมาห้ามตัดเด้อ <laughs> ก่อน <laughs> ห้ามตัดเด้อ พามาชมมะระเนาะจ้ะ อุ้ย ใบบักกูด ใบบักกรูด ใบบักกรูด อุ้ย พริกของเฮา เอา พริกของเฮาก็กำลังสิออกดอกแล้วเด้อจ้ะ กำลังจะออกดอกแล้ว จ้ะ เฮาเฮ็ดเครือขึ้น เฮาเฮ็ดข้างขึ้นเนาะจ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะ มาละ เฮาปลูกอยู่สี่กระถาง อันนี้ก็ผักหม พามาเบิ่งพริกนำ พริกของเฮาก็กำลังจะออก กำลังจะออกดอกจ้ะ กำลังจะออกดอกแล้วเนาะจ้ะ พริกอันนี้บ่ค่อยเผ็ดปานใดเด้อจ้ะ พริกอันนี้บ่ค่อยเผ็ดปานใด ว่าสิเอาพริกจินดามา ก็ย้านปลูกบ่ขึ้นเนาะจ้ะ เคยซื้อบักพริกอยู่นั่น มันก็ปลูกบ่ขึ้นเนาะจ้ะ แต่อันนี้เป็นพันธุ์ของเกาะเลย ดอกก็เป็นเหี่ยวๆ <laughs> มะระ เขาเอาพันธุ์แหมจ้ะ เขาบ่ให้ก่อนกิน อุตส่าห์ว่าสิไปคั่วใส่ไข่ <laughs> แต่ว่าเฮารอกิน นี่กำลังมา หมากเล็กหมากน้อย หอมจ้ะ หอม ย่างมาตรงนี้หอมมัน แต่ว่าอันนี้แหม จั่งใดอันเหี่ยวหมู่วานนี่ แตงของเฮาแหมจ้ะ อุตส่าห์ทะนุถนอม ที่แรกก่อนเอาใบไม้ปลุกเด้จ้ะ เอาใบไม้ปลุก บัดนี้ก็เลยเอาออกเมื่อวานนี่ เบิ่งแหน่ หน่วยกำลังมาจ้ะ หน่วยกำลังมา นี่แหม กำลังสิติดแหมจ้ะ กำลังสิติดแหมจ้ะ กำลังจะติด แต่ว่า โอ้ เขาได้เปื่อย สงสัยฝนตกหลายหือแบบใดก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ บักแตงเฮาเอาใจยาก เอาใจยาก เอาใจยาก ฝนตกหลายก็บ่ดี แห้งหลายก็บ่ดี แห้งหลายก็บ่จับลูกเนาะจ้ะ มันสิมีลูกที่บ่จับอยู่เนาะจ้ะ แม่นเฮาสิผสมเกสรให้เขาก็บ่จับปานใดเนาะจ้ะ เบิ่ง อุตส่าห์มื้อวานนี่ อุตส่าห์เอาผสมเกสร ยามมื้อแลงมา เอ้า เหี่ยว เหี่ยว นี่จ้ะ <laughs> หลายลูกอยู่จ้ะ หลายลูกอยู่ หน่วยกระตูดกระตีดบ่เป็นหยัง แต่เฮากินเองเนาะจ้ะ มาให้เชยชม มาให้เชยชม อุ้ย ขี้บ้ง เฮาสิฮู้เลยดีว่ามีบ้งนี่ บ้งของเฮาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมาจำกัดทีหลัง แตง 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 แตงของเฮา อุ้ย แตงกวาของเฮาเนาะจ้ะเนาะ พันธุ์นี่พันธุ์ใหญ่เด้จ้ะ พันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่ เฮาไปขอในเมืองมาปลูกได้แปดต้น ตายไปแล้วต้นหนึ่ง เหลือเจ็ด นี่จ้ะ พันธุ์ใหญ่แล้วจ้ะ อุ้ย นี่กำลังเป็น นี่ห้าลูก นี่จ้ะ กำลังเป็นหมาก ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ก่อนขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มาส่งกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะ มาอัปเดตว่ามีมะระแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่มาส่งกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ